นี่ครับ กำลังกำลังฟดบุบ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 เลยครับเนี่ย เนี่ยครับโอ้ยบางทีเราควัน กำลังฟดบุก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 เลย นี่ครับ เนี่ย โอ้ยอยากให้พี่น้องได้ ได้กินนำเนี่ยหอมหอมครับ เดี๋ยวมารอกินกันครับ มารอกินกันครับ สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับเชฟอ้วนคือเก่าครับตอนเที่ยงๆครับ มื้อนี้เชฟอ้วนสิพาพาไอ้พามาเสนอเมนูอันนี้ครับนี่ครับ หมกหม้อครับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ มาเบิ่งวัตถุดิบเด้อครับวัตถุดิบก็สิมี หน่อไม้ครับ ต้มเรียบร้อย แล้วก็ หมูสามชั้นครับ แล้วก็ ผักอีตูลาวครับต้นหอม หั่นเรียบร้อยครับ ขาดบ่ได้ครับนี่ครับ น้ำยะนางครับ แล้ว เครื่องครับเครื่องก็จะมี ข้าวเบื่อข้าวเหนียวแช่น้ำไว้จักสองสามชั่วโมงแล้วก็เอามาตำใส่กับบักพริก แล้วก็ไอ้หอมกระเทียมหัวสิงไคครับ ตำตำมาก็สิได้หน้าตาแนวนี้แหละครับเนี่ย เนี่ยครับมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ นี่ก่อนอื่นเอาเครื่องเทศที่เราตำไว้นะครับ ลงไปครับปึ๊บ เนี่ย แล้วก็ น้ำยะนางใส่ครับ เนี่ย เนี่ย แล้วก็เอา นี่ครับน้ำปลาแดกใส่ครับ น้ำปลาแดกใส่ นี่ครับน้ำปลาแดก ใส่ปึ๊บ พอสองช้อนตุ เอาพี่เลยเหรอครับ เนี่ยขาดไม่ได้ครับ ชูรสครับ ชูรสใส่สักสองช้อนซ่าครับปึ๊บ นี่ครับแล้วก็คน คนเข้ากันครับ คนเข้ากัน เนี่ย คนให้มันเข้ากันก่อนเด้อครับ เนี่ย โอ้ยเหี่ยซ้ำห้าหัวเลย กระดาษที่ เสร็จก่อนเสร็จก่อน แล้วก็ เอาผักต้นหอมใส่ครับ กับหมูครับเนี่ยเอาหมูใส่ก่อนนะครับ ปึ๊บ เนี่ย หมูคนให้มันเข้ากันครับครับเนี่ย คนคนคนให้มันเข้ากันครับ หมกหมูลองบ่หวงสูตรครับลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆบ่ต้องเว้าถึงครับ เอ้ยหมูผมดีละ นี่ครับ เนี่ย เอาเอาผักอีตูใส่ด้วยครับนี่ผักอีตูกับต้นหอมใส่ ผักอีตูกับต้นหอมใส่ครับ นี่ เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ บ่เฮาบ่มีใบตองเราก็หมกใส่หม้อก็ได้ครับ บ่คือกันครับ แต่ความหอมมันสิบ่คือกันครับ ถ้าหมกใส่ใบตองหรือเอาอันนี้ครับมันสิมันสิแซ่บกว่าครับมันสิแซ่บกว่ากันครับ อืม อืม มาเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาเอาใส่หม้อกันครับ ปึ๊บนี่ เอาใส่หม้อเลยครับ อืม เนี่ย ย้อนเราใส่ข้าวเบื่อนำนี่เพราะว่าสิให้มันเหนียวครับให้ อันเป็นตากินนำครับ นะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ บ่หวงสูตรครับ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่กันครับบ่ต้องใส่น้ำหลายครับใส่น้ำแค่นี้แหละ นี่ เนี่ย เป็นอันเสร็จพิธีครับ เดี๋ยวมานะครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับเอาใส่ไฟแล้วครับเนี่ย ติดไฟเรียบร้อยแล้วครับ มาครับเดี๋ยวบ่ายมารอกินกันเด้อครับ มารอกินกันครับ ไปรอกินกันเลยครับ นี่ครับ กำลังกำลังฟดบุบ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 เลยครับเนี่ย เนี่ยครับโอ้ยบางทีเราควัน กำลังฟดบุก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 เลยนี่ นี่ครับ เนี่ย โอ้ยอยากให้พี่น้องได้ ได้กินนำเนี่ยหอมหอมครับเดี๋ยวมารอกินไงครับ มารอกินกันครับ มาครับได้เวลากินแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ได้เวลากินแล้วครับ มาครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย หมกหม้อครับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ มาครับพอกันตอนเที่ยงๆครับ กับข้าวเหนียวอีกแล้วครับข้าวเหนียวสิบบาทครับ มาครับพี่น้อง มากินนำกันครับ คำแรกครับคำแรกเบิ่งนี่เขาฮ้อนๆยังเป็นไออยู่ครับ มาครับคำแรกคำตาเหลือกครับ อืม คำแรกครับคำแรกแหงมันคำตาเหลือก แซ่บเสื้อพี่น้องเลย หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น อืมข้าวเหนียวห่อนๆเลย เข้ากันเนี่ย หมกหน่อไม้ห่อนๆข้าวเหนียวห่อนๆโอ้โห นะ คือเอาลองไปเฮ็ดเบิ่งครับบ่หวงสูตรบ่มีสูตรตายตัวครับว่าเฮ็ดแซ่บเฮา แซ่บเซ้ย หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับช่องเชฟอ้วนchannel คำนี้ครับคำนี้ อืม หมดเท่านั้น มันสิ อ๋อ อืม แซ่บเซ้ย หมูสามชั้น เนาะ ต้องอิหยังมากมายครับ มอมลึก มือครับ ว้ายเข้ากันขนาด ยังไงเนาะ เนี่ย จับเลย เหมือนเด้อครับ ก็เที่ยงเหมือน สุดยอด เมื่อเท่านั้น ลองเอาไปเห็นเบิ่งครับแซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮา โอ้ย แซ่บ ใส่ข้าวเบื่อน้ำเด้อครับก็น้ำยะนางของของที่ขาดบ่ได้ครับ แซ่บเลย นี่ครับ เป็นไงครับโอ้สีสันน่ากินอยากให้อยู่เด็กใกล้ๆครับหอม หอมปลาอีตูหอมยานางมันร่วมกันพอแล้วพอมันเห็ดออกมาเดี๋ยวมันสุดยอดครับมัน perfect ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อครับ ดันดันซอยกันนะครับ แซ่บเสย แซ่บ ตรงว่าอีหยังหมักไหม บอกได้คำเดียวแซ่บ นี่พี่น้อง แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับเขามาเบิ่งแล้วคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับหมกหม้อบ่ได้หมกใส่ใบตองครับ ขนาดบ่ได้หมกใส่ใบตองยังแซ่บขนาดนี้ถ้าหมกใส่ใบตองน่ะสุดยอดเลยครับมันหอมใบตองแต่ว่าต้องเป็นเตาถ่านนะครับจังซี่เลย เตาถ่านมันจะหอม แซ่บเลย ว้า แซ่บแซ่บเนี่ยมาเด้อ แซ่บเลยพี่น้องเลย ออกหมดแล้ว ไม่เชฟอ้วนบ่มีหยังมากมายครับเลยเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ มื้อนี้มื้อนี้หือ เอา เชฟอ้วนขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ดชิกชักชิกชักแก้ว